สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันว่าง Channel กับผมบ่าวเก่งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ จะมา เก็บผักหวานป่าครับผมแล้วก็จะแนะนำ พี่น้องนะครับให้เก็บ เก็บผักหวานนะครับให้ถูกวิธีนะครับเขาก็จะมีผักหวาน ไว้ เก็บนานๆเนาะครับถ้าเขาเก็บ โดยบ่ถึงวิธีนะครับผมผักหวานเฮาก็จะ บ่ค่อยแตกยอดนะครับหรือออกยอดมันก็จะบ่ค่อยสมบูรณ์ครับผมยอดมันจะบ่อวบเนาะครับ นี่ครับเบิ่งตัวอย่างครับผมตัวนี้คือ ตุ้มตานะครับ ตุ้มตาที่ผม ตัดแต่งไว้เนาะครับทุกปีนะครับผมเพื่อบังคับให้ผักหวานป่านะครับออกบริเวณนี้ตลอดนะครับ นี่ครับ นี่ครับตุ้มตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมตัวนี้คือยอดน้อยๆนะครับที่เขากำลังแตกขึ้นมาใหม่ครับผมก็ต้องรอสักก่อนเนาะครับผมถึงจะเก็บได้ มาครับมาเก็บผักหวานป่าน้ำกันครับผมมาเบิ่งวิธีการเก็บนะครับผมเก็บจังไดเนาะครับผักหวานป่าจะได้ออกยอดตลอดครับ นี่ครับผมก็จะเลือกเก็บยอดประมาณนี้ครับผม ความยาวประมาณ หนึ่งคืบนะครับ ตัวสั้นนี่ก็เก็บไว้เป็นรุ่นถัดไปครับผมถ้าเขาเก็บออกเบิดนะครับบ่มีใบเลี้ยงนะครับยอดตัวนี้ ตัวนี้นะครับอาจจะแห้งตายได้นะครับผมก็เหลือไว้นะครับจักยอดหนึง ตัวนี้ยาวแล้วครับผม การเก็บนะครับก็คือเด็ดให้ชิดโคนเลยนะครับผม ลิดให้ชิดโคนครับผม นี่ครับตัวนี้ก็เก็บไว้เป็นรุ่นถัดไปครับผมบางคนโมหูนะครับผมรวบเอาจนเบิดนะครับผม จนกิ่งบางกิ่งนะครับแห้งตายไปเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เก็บได้ ตัวนี้สังเกตมีตุ่มยอดขึ้นมาแล้วเราก็เก็บได้เลยครับผมเดี๋ยวตุ่มยอดตัวนี้ก็จะขึ้นมาทดแทนครับ อันนี้ใบเริ่มแก่อันนี้ก็เริ่มแก่ก็เก็บออกครับผม อ่ามีตุ่มยอดอยู่เฮาเก็บได้เลยครับผมเก็บหมดเลย ตัวนี้คือกัน นะครับเริ่มแก่ ยอดฝอยน้อยๆเก็บออกให้หมดครับผม ตัวนี้เก็บไว้เป็นรุ่นถัดไปก็ได้ครับผม นี่ครับ หนึ่งตุ่มตานะครับเก็บได้ประมาณยอดสองยอดนะครับที่เหลือก็เป็นรุ่นถัดไป นี่ครับผม อันนี้ก็เป็น เป็นไว้ก็ได้ บ่ต้องเก็บเบิดเด้อครับพี่น้อง บางคนนะครับเพิ่น ผมให้เปิดให้พี่น้องเก็บนั่นแหละครับผมตามสวนให้เก็บเองแต่ว่าเก็บยังบ่ถูกวิธีนะครับผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปนะครับสอนไว้ เพื่อใครอยากเข้ามาเก็บในสวนนะครับผมผมบ่ได้ห้ามบ่ได้หวงนะครับแต่ว่าเก็บให้ถูกวิธีครับผม จะได้มีรุ่นอื่นๆให้ผู้อื่นได้เก็บนำเนาะครับ นี่ครับผม เก็บเลย อันนี้ก็รีดออกครับยอดบ่งามก็รีดออกก็เหลือไว้ครับผม บ่แม่นว่าเก็บจนเบิดเนาะครับก็เหลือไว้นำ ตัวนี้เริ่มแก่ครับผม เริ่มแก่แต่ว่าผมจะเอาไว้เลยนะครับเอาไว้เป็น ตุ้มตาใหม่นะครับเอาไว้เฮ็ด เฮ็ดตุ้มตาใหม่ ดรอปปลายเข้าไว้ อันนี้คือกันดรอปปลายไว้ก่อน นี่สร้างตุ้มตาไปนำครับผม เห็นลักษณะแบบนี้นะครับผมยังอ่อนอยู่ก็เก็บไว้สักก่อนนะครับกลับมาเก็บตัวนี้ ครับเก็บยอดพอดีพอดีครับผม ตัวสันเขาก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็จะออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับผมเก็บได้ตลอด ครับ การเก็บกับในตุ่มตานะครับมันจะมียอดอ่อนนะครับน้อยๆนะครับก็ให้ระวังนะครับ นี่ครับ ยอดอ่อนในตุ่มตา ครับจะมีเป็นแหนงที่กำลังจะขึ้นใหม่ก็ให้ระวังนะครับอย่าไปรวบให้มันโดนจนมันหลุด หลุดออกนะครับ มันก็จะได้เหลือรุ่นถัดไปนะครับไว้ได้เก็บ อวบๆง่ายๆนี่ก็เก็บเดี๋ยวผมจะบอกว่ากิ่งกระโดงเป็นจังไดนะครับ กิ่งนี่สามารถเป็นกิ่งกระโดงได้เนาะครับผมตัวนี้อวบๆแต่ว่า ผมจะ เหลือไว้นะครับผมนี่ครับ กิ่งกระโดงก็คือจะมียอดแขนงนะครับผมยอดแขนงอยู่ในกิ่งน้อยๆนะครับผม ก็ให้เหลือไว้ เหลือไว้เฮ็ดทรงพุ่มในรุ่นต่อไปครับผม นี่ครับเจอจังซี่นะครับผมบางคนรวบเอาเบิดเลยนะครับหักปุ๊บรวบเอาจนเบิดนะครับ มันก็จะไปโดนตอน้อยๆนะครับตอน้อยๆข้างในนะครับผมเฮ็ดให้ บ่สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้เนาะครับ นี่ครับก็ค่อยหักเอา ก็เหลือไว้สองสองยอดที่ยังสั่นอยู่นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเหลือสองยอดนี่แล้วก็ตุ้มน้อยๆนะครับเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่รอบๆนี่นะครับ ก็เด็ดให้มันชิด ตอนี้เป็นตอตาตุ้มตาไม้ครับผมที่ผมเด็ดเด็ดแต่งไว้นี่ครับมันก็จะออกมาเรื่อยๆครับผมตามตุ้มตาเก่า เด็ดให้มันชิดโค่นนะครับจะเหลือเหลือเหลือใบเงานี่ครับเก็บผิดวิธีนี่ครับจะเหลือใบยังสี่ เหลือใบยังสี่มันก็จะเฮ็ดให้ยอดบ่สมบูรณ์เนาะครับยอดยอดบ่บ่เกิดใหม่ เห็นบ่เมื่อกี้ได้ได้แค่ยอดเดียวถ้าเขาเด็ดชิดนะครับมันอาจจะเกิดมาสองยอดสามยอด ตัวนี้ก็บ่สมบูรณ์ก็เด็ดออกครับ นี่ครับ ตอนนี้คือกันนะครับ ถ้ากันเก็บ ผิดวิธีนะครับผม ให้เด็ดชิดๆนะครับ แล้วก็ตัดแต่งออกนะครับ ต้องมาเล่มออกนะครับ ตุ่มตากระลาย กิ่งกระโดงก็คือกิ่งนี่แหละครับผม ถ้าเราเหลือไว้ เหลือไว้มันจะเป็นกิ่ง กิ่งพุ่มแบบนี้ครับผม นี่ครับ ตามกิ่งกระโดงจะมีให้ได้เก็บ ถ้าเราไปเอากิ่งกระโดงออกนะครับ ที่ที่ผมได้โน้มกิ่งไว้นะครับ จะมีกิ่งกระโดงกำลังขึ้นมาใหม่ บางบางคนเพิ่นบ่ฮู้นะครับ เพิ่นไปรวบเอากิ่งกระโดงจนเบิดนะครับผม กว่ามันจะขึ้นมาใหม่เนาะครับพี่น้อง มันก็ใช้เวลานานครับ เก็บไปมันก็สิหลายเอง อันนี้ต้นเดียวเด้อครับผม เก็บไปน้ำแต่งกิ่งไปน้ำครับ ตัวนี้คือกิ่งที่ผมเหลือไว้นะครับผม เพื่อเฮ็ดทรงพุ่ม ผมก็จะเก็บแค่ปลายนี้นะครับ เก็บปลายนี้ นี่ จากหนึ่งเป็นสอง สองก็เป็นสี่นะครับผม ในกิ่งนี้นะครับผม ครับพุ่มนี้ก็ อีกบ่กี่มือนะครับ เดี๋ยวก็จะ ย้ายให้ได้เก็บแล้ว นี่ครับ สร้างตุ้มตา ตัวนี้คือเด็ดพิษเด้อครับผม เด็ดพิษแล้วกับ บ่เป็นหยังครับผม คือ ที่จริงมันต้องเด็ดชิดตรงนี้นะครับ ตุ่มตานี่มาเด็ดเอาแต่ปลายนะครับ ตอนนี้มันกลายเป็นตุ่มตาใหม่แล้วก็บ่เป็นหยังครับผม ก็สิเก็บ ตัวนี้เหลือไว้ครับผม ถ้าเราเด็ดออกเบิดมันก็จะขึ้นเป็นปุ่มเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเก็บผิดแต่แหลกมันก็ ต้องมาสร้างตุ่มตาใหม่ครับผม นี่ครับกำลังขึ้น ตัวนี้ก็เก็บออกครับ ใบแก่จังซี่นะครับ ปล่อยให้รูดเองหรือเด็ดออกก็ได้เด้อครับ การเฮ็ด ยอดนะครับ ผมจะบอรูดใบเด้อครับพี่น้อง ต้นจะได้บอโซมครับผม นี่ครับ เหมือนกิ่งนี่นะครับ เก็บรวบรวบเอาเบิด เขาแห้งตายเลยนะครับ ครับ นี่ครับ ต้องตัดแต่งออกนะครับ ต้นหนึ่งก็ถือว่าเก็บได้หลายอยู่เด้ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เหลือไว้เลยครับผมเพราะว่ากิ่งตัวนี้เริ่มแห้งแล้วครับผม จะเหลือไว้เป็นใบเลี้ยงครับผม ครับข้างบนก็เดี๋ยวเก็บกันครับมันบ่ถึง นี่ครับต้นนี้ได้ประมาณ เกือบสองขีดนะครับ ครับส่วนข้างบนที่เหลือไว้นะครับจะเป็นกิ่งกระโดงครับผมกิ่งกระโดงก็คือจะมียอดแขนงออกด้านข้างครับพี่น้อง นี่ครับ จะมียอดฝอยออกด้านข้างเด้อครับกิ่งกระโดง เห็นอวบๆอย่างสีเขาก็เก็บไว้ก่อนครับผมปล่อยให้เขาเป็นทรงพุ่มในรุ่นถัดไปครับ เขาจะได้เด็ดแต่งต่อไปครับ เหลือกิ่งกระโดงไว้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกิ่งชัดๆนะครับผมตัวนี้มันอยู่สูง เบิ่งครับต้นน้อยๆปีหกสอง ปีหกสองกระดกเลยครับผม ต้นนี้ <laughs> กิ่งกระโดงหายไปแล้วครับ <laughs> กะย่างที่ กะเลยเอามาเฮ็ดเป็นคลิปนะครับให้เบิ่ง กิ่งกระโดงเป็นหน้าใดนะครับผมกิ่งกระโดงเขาต้องรักษาไว้ครับพี่น้อง ถึงฤดูเก็บยอดก็จริงอยู่แต่ว่าเขาต้องพยายามนะครับรักษากิ่งกระโดงเข้าไว้นะครับผมจะได้เอาไว้ ตอนกิ่งหรือว่าเอาไว้ตัด แต่งทรงพุ่ม ก็จะสร้างสร้างทรงพุ่มได้เก็บได้หลายขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็มีปัญหาเก็บเลยครับรวบรวบแต่ว่าก็ต้องเบิ่งตัวใดสิเอาไว้นะครับรุ่นนี้น้อยๆสิก็เก็บไว้ก่อน ครับ เก็บเป็นรุ่นครับผมจะได้เก็บได้นานๆครับผม บ่ต้องไปรวบเอาเบิดครับ นี่ครับกิ่งกระโดงกิ่งกระโดงที่โดนหักกะ กำลังขึ้นใหม่ นี่ครับกิ่งกระโดงโดนหักไปเร็วนะครับที่จริงกิ่งนี่สามารถเป็นทรงพุ่มได้แล้วนะครับถ้าบเด็ดไปก่อนนี่ครับ โดนเด็ดมันก็ขึ้นเป็นกิ่งกระโดงใหม่เนาะครับนี่ เป็นกิ่งนี่สำหรับผมผมจะเก็บไว้เด้อครับผมถ้ามียอดฝอยออกด้านข้างจังสิ เก็บไว้เพื่อเอาไว้โน้มกิ่งหรือบอกกะเอาไว้แต่งทรงพุ่มครับผม เอาไว้โน้มกิ่งเอาไว้ตอนกิ่ง นี่ครับกิ่งกระโดงหายครับผม สองกิ่งนี่ก็จะเก็บไว้ก่อนครับผมให้มันแก่นะครับค่อยมาเด็ดปลายยอดออก ครับ เก็บให้ถูกวิธีนะครับเขาก็จะเก็บได้นานๆครับพี่น้อง เก็บได้เป็นรุ่นนะครับเก็บได้หลายขึ้นนะครับปริมาณ ปริมาณของผักหวานป่าที่เขาเก็บมันก็จะหลายขึ้นเนาะครับผมแค่ต้นเดียวเหมือนเมื่อกี้นะครับผม ถ้าเขาเก็บถูกวิธี ก็จะมีเก็บนี่ครับอันนี้คือต้นเดียวนี่ครับ ส่วนต้นนี้นะครับ โดนแดดครับใบก็จะรูปๆเหี่ยวๆแต่ว่า เดี๋ยว เก็บไปนะครับอยู่ในที่ร่มเดี๋ยวเขาก็ฟื้นคืนชีพ โอเคครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งกิ่งกระโดงครับผมแล้วก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวจะเก็บผักหวานป่าต้นนี้นะครับผมเดี๋ยวมารวบรวมเบิ่งว่าได้หลายปานใดครับ ครับผมพี่น้อง นี่ก็เป็นกิ่งกระโดงนะครับผม กิ่งกระโดงก็คือจะมีลักษณะแบบนี้ครับผม ให้เก็บไว้รักษาไว้ก่อนนะครับผม จนกว่าเขาจะ ใบเขียวเข้มนะครับใบเขียวเข้ม การสมบูรณ์นะครับให้เขาคอยมาเก็บปลายยอดนะครับ เห็นไหมครับยอดแขนงเขาจะเป็นทรงพุ่มให้เขาได้เก็บ ในอนาคตครับตามศอกใบจะมีมันจะมียอดแขนงหน่อยๆนี่ครับ ครับยอดแขนงตามซอกใบ ให้เว้นไว้เด้อครับผมถ้าไผ เข้ามาเก็บผักหวานป่าในสวนเด้อครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องนะครับที่เบิ่งคลิปนี้จนจบนะครับก็จะได้เข้าใจนะครับว่ากิ่งกระโดงเป็นอะไรนะครับวิธีเก็บผักหวานเก็บจังไดนะครับ จะได้ ยอดผักหวานดกๆนะครับไว้ในรุ่นถัดไปจังสีนะครับเก็บกันเละจังสีมันก็จะ เฮ็ดให้ทรงพุ่มเขาเสียหายเนาะครับ ครับตัวนี้ผมจะโน้มกิ่ง แต่ว่า กะบ่เป็นหยังครับผมเดี๋ยวสามารถ ตัดแต่งที่หลังได้ ครับเหลือแต่ตอจังสี่นะครับ เหลือแต่ตอแบบนี้อันนี้คือกิ่งกระโดงที่ผมเหลือแขนงไว้ กะ มันจะเฮ็ดให้บ่ออกยอดเนาะครับ ครับยอดที่ออกมันก็จะอยู่สั่นเป็นกระจุกนะครับบ่สมบูรณ์ อันนี้คือการเก็บกิ่งกระโดงที่ผิดวิธีนะครับแต่ว่าก็เกิดเริ่มเกิดแตกขึ้นมาใหม่ ก็มาจัดการช่วงภูมิใหม่นะครับ นี่ขึ้นมาเขาก็ต้องรักษาไว้ครับผม เป็นรุ่นๆไป ใครมักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเป็นกำลังใจให้กันน้ำเด้อครับ ครับผมก็ได้ประมาณนี้ครับผม ครับผม ตอนนี้แม่จะเอากับยโสธรเด้อครับผม ยายตุนจะเอากับยโส คลิปนี้ก็เอาไว้ให้ยายตุนเบิ้งแหละครับผมยายตุนเก็บหวบหวบเอาเลยครับ <laughs> ก็เอาไว้ให้แม่เบิ้งวิธีเก็บนะครับผมจะได้เก็บได้หลายๆนานๆครับตัวนี้ผมเก็บเอง ก็เอาไว้ให้แม่เบิ้งคลิป จะได้รู้วิธีการเก็บ จะได้เก็บเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับผม เก็บแกงได้เบิดปีครับพี่น้อง บ่กี่ต้นนะครับตัวนี้ ต้นอื่นๆยังยังบ่ทันใหญ่ครับผมขาดน้ำครับบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่ค่อยได้รดน้ำปล่อยตามธรรมชาติครับ แต่แม่เพิ่นมาอยู่เพิ่นก็รดน้ำ ก็เลยได้กินยอด แม่จะกลับยโสกะได้ผักหวานป่าสองห่อนะครับ
ยาฮ้อน
ให้ย่าห่อหนึ่งบ่ ครับผม คลิปนี้กะบ่มีหยังมากมายครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ